สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้สาวกบพาพี่น้องมาหาเลาะเห็ดอีกแล้วเด้อจ้า พอละค่ะ จ้า ดอกแรกแหกมัน เห็ดกออ่าวพี่น้อง เห็ดกออ่าวจ้า คือบ่มีหมู่ว่ะ ดินเห็ดดินจ้า เห็ดแป้งตัวนี้ เห็ดแป้งอีกแล้วจ้าขาวดิน แป้ง เห็ดน้ำแป้ง เห็ดกอแดงจ้าพี่น้อง โอ้ดอกนี่เถาแล้ว บาน บานเปื้องซึง นี่หนางัวจ้าพี่น้อง หน้าบัว เห็ดหาด เห็ดข้าเหลืองหรือว่าเห็ดหาดเหลืองนะจ๊ะ เห็ดขาวดินจ้าพี่น้อง มื้อนี้จะสิมานบ่มานเด้อค่ะมาลุ้นไปน้ำกันกับสาวกบเด้อพี่น้องเด้อ เหลือแต่เห็ดคานี่แหละเด้อค่ะพี่น้อง เป็นหนึ่งเนาะจ้ะ ตามหาเห็ดกอบ่มีเห็ดกอ ได้เห็ดทานนี่แหละค่ะพี่น้อง เห็ดทานจ้ะเห็ดทาน เห็ดปวกจ้ะพี่น้องมีดอกเดียว เห็ดกอแดงจ้ะพี่น้องบานละ จ้าจุ่มหนึ่งพี่น้อง พี่จ้าขึ้นบ่ได้ เห็ดกอแดง โอ้จุ่มนี่บ่งาม
โอ้ย
อืม
มันเปียไฟมันละติเจ้
เปียกับไฟเอาตัวเฮา เห็ดทานพี่น้องเห็ดทานทานคักทานแน่ปะที่นี่ ดำอีหลีบนเนี่ย
บนได้แล้วหัวควรเจ้าของ
แต่เก่าเพิ่นบอกเลยเห็ดทานน้องบน <laughs> เห็ดหนางัวหน่อยจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ มื้อนี้เห็ดบ่งามแล้วเด้อพี่น้องมันเห็ดไหวแล้วเด้อจ้ะ ข้าวดินจ้า นี่คือใหญ่พี่น้อง เจ้าขึ้นมาเฮ็ดหยังขึ้นต้นไม้เหรอ เฮ็ดนาแหล่ค่ะพี่น้อง อันนี้ เห็ดเพิง เห็ดเพิงสาดจ้ะบานเนาะค่ะ นี่เด้อจ้าพี่น้อง ผลงานปลาแหลกของสาวกบ แต่สิย้ายไปป่าไม้เด้อค่ะอันนี้ป่าบาลาดหัวค่ำเด้อค่ะ เห็ดมันไหวแล้วเด้อจ้าพี่น้อง โซเฟอร์ว่าสิพาไปป่าไม้ จักสิป่าใดไปลุ้นน้ำกันได้อจ้าพี่น้อง พี่น้องปลาสวงได้อจ้า นี่ได้เห็ดตีนตำเด้อบัดนี้เด้อ
แม่นบ่หั่น
<laughs> นี่ล่ะสิได้หนึ่งเห็ดตีนตำนี่ล่ะเด้อค่ะ
พ่อ หมูบ่ง่ายพุ่นน่ะ
พ่อเห็ดค่ะ
พ่อเฮ็ดค่ะ เอาตัวบ่มีหยัง มากบจำบ่ได้ก็จะได้เอาตัว
เห็ดขาจ้าเห็ดขา เห็ดหนังวัวจ้า หน้าวัวหน้า เห็ดข่าล่ะค่ะพี่น้อง เห็ดข่าเอาไปหนึ่งเอาไปหนึ่ง เห็ดกอขาวคนเบาด้วยจ้ะ เป็นหุ่นเหรียญบัดอันนี้เห็ดทานจ้ะ เห็ดทานหน่อย นี่ดอกเดียว นี่จ้าพี่น้อง โอ้สาวกบได้เห็ดไข่ค่ะ เห็ดไข่ได้ค่ะเด้อนี่ นี่จ้าอีกดอกนึง ในรอบปีได้อค่ะเห็ดไข่ที่สาวกบได้ ไม่เคยได้จักเสีย นี่เห็ดทานเด้อค่ะ เห็ดทานจ้าพี่น้อง อันนี้มันเห็ดปวกด้วยจ้ะ เห็ดปวก เห็ดปวกจ้ะ เห็ดไข่ค่ะพี่น้อง เห็ดไข่จ้ะ เออ นี่ได้เห็ดไข่อยู่ไหม เบิ่งได้จ้ะพี่น้องห้อยข้าเจ้าเคลียร์ลมไป จีเห็ดไข่ คุณนะจ้ะสักหนึ่ง โอ้ยจีน้อยๆแต่น้อยๆสันนี่สาวกบเอาอยู่เด้อแต่อันนี้บ่เอา จ้า เห็ดปวกอีกแล้วจ้า เห็ดปวกเด้อค่ะพี่น้อง โอ้ ส่งอยากเฒ่าแด่ละ เห็ดขาวดินจ้า เห็ดหน้านวลจ้ะ เนียนหน่อยจังได้เคยมาอยู่ผู้เดียว เนียนหน่อยจ้ะเนียนหน่อย เนียนเดียว เห็ดทานจ้ะ เห็ดทานหน่อย เห็ดแดงน้ำหมากกัน น้ำหมากโอ้ โอ้ยเปื่อยแล้วค่ะพี่น้อง เอาละโอ้ยหมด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  หมดขึ้นหลายแท้ ดอกนี้เปื่อยมัน โอ้ยล่ม อึ๊บ อันนี้ก็เปื่อย น้ำหมากจ้ะ สิล้างได้บุบุสัวหอดบาด เห็ดก็ขาวจ้ะ โงกเหลืองบานแล้วพี่น้อง บานฟังเสียง
เพิ่นมามองเดียวเพิ่นเต็มตาเฮามา
เห็ดข้าเหลืองเอาเห็ดหาดเหลืองก็จ้ะ เป็นหนึ่งเลยค่ะเห็ดสนิท หนึ่ง จิ้มแจ่ว ห้อยเพิ่นเคลียร์สะซ่ายยาอย่างเหลือเห็ดนาแลดอกนึงจ้ะ เห็ดทานค่ะพี่น้องเห็ดทาน ซ้ำสาวเสริมเอาหันละ
นี่ฮอดบ้านได้ไฟเอา
เห็ดปวกจ้ะพี่น้อง นี่หมองละดอก อันนี้เพิ่นเอื้อนเห็ดหนังปลาดุกด้วยจ้ะ เห็ดหนังปลาดุก นี่ค่ะอีกดอกนึงพี่น้อง โอ้ดอกนี้ใหญ่จ้ะ ดอกนี้ดอกใหญ่ ขาวดินเด้อพี่น้อง จ้ะ คือน้ำหมากเถาสองดอกพี่น้อง เถาแท้เถาว่า อันดอกเถาๆนี้ว่าเอาได้ค่ะ เถาโพด พี่น้องมึงเห็ดดอกนี้ออก อยู่ใจขวาน แล้วโงกเลี้ยงบานซะตัวนี่นางพับเพียบเอาเราอยู่
คือมาหาบ้าน
มันอยู่ใต้ขวานแม่ใหญ่
อ่า
เอาขึ้นมานั่นทำไมล่ะนี่
โอ้ยอย่ามาของเงียบ ไม่ใส่บะตวง
นี่ยังใหญ่
อันนั้นบานทั้งแย่งเหรอ
น้ำ หนานวลจ้ะพี่น้อง เห็ดหน้านวล เห็ดหยัง โอ้ วางเห็ด อันนี้แต่เห็ดเปื่อยนี่ เห็ดไข่จ้ะพี่น้อง จุ่มหนึ่ง ย่างจนสิสุดปลาพี่น้องเอ้ย ได้เห็นน้ำหมากดอกหนึ่ง น้ำเห็ดตีนตั้มนี่ละจ้าพี่น้อง นี่ได้จ้าเห็ดสาวกบ ยังจะไปอีกอยู่ได้จ้าพี่น้อง
บอกเรา
ยังบ่ทันได้กลับเด้อค่ะ สิไปตัวอยู่ถาหมู่อยู่ หนานวลเห็นหนานวลจ้า เห็ดข้าเหลือง เห็นเห็นยังก็เอาเนาะจ้าพี่น้อง เพราะว่ามาไก่ เห็ดตีนตำนะจ้าพี่น้อง นี่จ้ะ เห็ดตีนต่ำ เห็ดตีนต่ำหรือว่า เห็ดคาเนาะจ้ะ เป็นหนึ่ง หนึ่งแก้วก็ได้ด้วยจ้ะ นี่จ้ะ ยังมีอีกจ้ะ อ่าหลายหลายพี่น้อง เดี๋ยวกันเด้อ นี่จ้ะ เออ จ้า เอาเห็ดตีนตำก่อน หมูใหญ่เลยค่ะพี่น้อง เห็ดตีนตำ เห็ดคา หมากเอียงจ้ะพี่น้อง เห็ดหนานวลจ้ะ เห็ดปวกจ้ะ เห็ดมางัดกันได้พี่น้อง เห็ดงัดกันจ้ะ โอ้เห็ดปวกขาเหี่ยวเลยเนาะค่ะพี่น้อง แข็งแข็งอยู่เลยจ้ะ น่าจะอันนี้เพิ่นเอื้อนมาหยังเนาะผู้ใดหัวจักบอกสาวกบเลยเด้อค่ะ นี่หมากพร้อม อันนี้ใบมันจ้ะ ต้มเย็นเลยจ้ะ เห็ดขาวดินจ้ะ เห็ดน้ำหมากจ้ะ
ถ้าเราจะได้เฮ็ดเฮาเนาะ
พอเห็ดงามแล้วจ้า พอเห็ดงามแล้วจ้า ก็แดงจุ่มหนึ่งจ้า เห็ดเผิงจ้ะ นี่เลยจ้ะ เห็ดรอบอีกรอบของเฮา คลิปนี้สาวกบก็สิขอฝากพี่น้องไว้เพียงแค่นี้ได้จ้ะ ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้สาวกบพาลุยแหลกนั่นได้จ้าพี่น้อง คลิปนี้สาวกบก็ลาพี่น้องไปก่อน ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะจ้ามื้อนี้สวัสดีค่ะ